อ่ะโอเคนะคะ คราวนี้มาพูดถึงการแปลงสูตรจากผลบวกผลลบกันนะคะ เป็นผลคูณนะคะอ่ะทีนี้สูตรของเราก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ สูตรนะคะ สี่ สูตรคือเป็นฟังก์ชันของ sin a กับ sin b บวกกัน หรือ sin a sin b ลบกัน อันนี้ค่อนข้างง่ายนิดนึงเนาะดูง่ายกับ cos cos กับ cos บวกกัน แล้วก็ cos กับ cos ลบกันนะคะอ่ะแบบนี้ก็จะได้สูตรออกมานะคะถ้าให้ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเป็นฟังก์ชัน sin กับ sin บวกกันนะคะ สูตรของมันจะได้มาเป็น สอง sin นะคะ แล้วก็เซตาเป็น a บวก b ส่วน สอง นะคะ เหมือนกันคูณอยู่กับ cos ของ a ลบ b ส่วน สอง นะคะ ก็เป็นสูตรแบบนี้เลยนะคะอ่ะทีนี้เราจะทำการหยิบไปใช้สูตรนี้นะ หยิบไปใช้นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าเหตุหมายเหตุเขาบอกว่าจะเห็นว่าไม่มีสูตรแปลงนะคะ ไม่มีสูตรแปลงของ sin a บวกกับ cos b เลย หรือ cos a บวกกับ sin b นะคะ เขาบอกว่าถ้าจะแปลงต้องใช้ co-function แปลงให้เป็นสมการเดียวกัน อาจจะเป็น sin เหมือนกันก่อน หรือ cos เหมือนกันก่อน แล้วค่อยทำการแปลงจากบวกลบไปเป็นผลคูณนะคะ มันไม่มีสูตรตายตัวของฟังก์ชันที่มันสองฟังก์ชันบวกลบกันอยู่นะคะ อ่ะโอเค ทีนี้ มาดูตัวอย่างของเรานะคะ ตัวอย่างของเราเนี่ยเขาบอกว่ากำหนดให้นะคะ ตัวแรกเลยเป็น sin สิบห้า องศาบวกกับ sin เจ็ดสิบห้า องศานะคะอ่ะ sin บวก sin ใช่ไหม sin บวก sin สูตรของเราได้เป็นอะไรจำได้ไหมอ่าได้เป็น sin ของอ่ะเขียนให้ดูนะคะกลายเป็นสอง sin ของ a บวก b ทั้งหมดหารด้วยสองใช่ไหมคะ แล้วคูณอยู่กับ cos ของ a ลบ b ทั้งหมดส่วนด้วยสองนะคะ ก็จะได้สูตรออกมาแล้วก็แทนไปปกติเลยค่ะนักเรียน แทนไปปกติใช่ไหม เราก็จะได้เป็น สิบห้า องศาบวกกับ เจ็ดสิบห้า องศาส่วนสองนะคะ ตัวนี้ ต่อมาแทนต่อนะคะ แทนต่อ ก็แทน cos a ลบ b ส่วนสองลงไปนะคะ ก็จะได้เป็นตัวนี้ออกมานะคะจากนั้นก็ทำการคิดคำนวณในวงเล็บให้เรียบร้อยนะคะ อ่า สิบห้าบวกเจ็ดสิบห้า ออกมาเป็นเท่าไหร่ เป็น เก้าสิบ เนาะ เก้าสิบ หารสองออกมากลายเป็น sin สี่สิบห้า องศานะคะ เช่นเดียวกัน ไอ้ cos เนี่ยที่มันเป็นฟังก์ชันแบบมุมมันมันลบกันใช่ป่ะ เออ มันลบกันออกมาเป็นลบหกสิบ ลบหกสิบหารสองกลายเป็นลบสามสิบนะคะ ลบสามสิบ อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ ถ้าเราจำได้ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ cos ลบสามสิบ องศานะคะ cos ลบสามสิบ หมายความว่ายังไงเอ่ย cos ลบสามสิบ อ่า cos เป็นลบ ถ้า cos เป็นลบ หมายความว่า มันเดินแบบตามเข็มนาฬิกาตกมาที่ quadrant ที่สี่ quadrant ที่สี่ ค่า cos ก็ยังคงเป็นอะไรอยู่เหมือนเดิม เป็นบวกอยู่เหมือนเดิม ถูกต้องไหม แปลว่าแบบนี้จะได้เป็นอะไร จาก cos ลบสามสิบ ก็จะกลายเป็น cos สามสิบ ทันทีนะคะ อ่ะ มีค่าเท่ากับ cos สามสิบ นะคะอ่ะทีนี้ก็แทนเหมือนเดิมสิใช่ไหมสองอยู่เหมือนเดิมข้างหน้า ไซน์สี่สิบห้าองศามีค่าเท่ากับ root สองส่วนสองอ่า cos สามสิบองศามีค่าเท่ากับ root สามส่วนสองก็คำนวณออกมานะคะอันนี้มันตัดกันได้เนาะสองกับสองตัวนี้ตัดกันได้ root คูณ root ได้ได้ไหมคะพอรากเดียวกันกลายเป็น root หกส่วนสองก็ตอบตัวนี้เลยนะคะแบบนี้เป็นการแทนลงไปในสมการได้เลยแทนไปสูตรได้เลย เนาะอ่ะโอเคนะคะทีนี้มาดูต่อนะคะมาดูต่อในตัวอย่างถัดมานะคะอ่ะสักครู่ โอ้โอ้ อ่ะโอเคมาดูต่อในตัวอย่างถัดมานะคะตัวอย่างถัดมาของเราเนี่ยให้เป็นสูตรของอะไร cos ลบ sin นะคะ cos ลบ sin แต่จำได้ไหม cos ลบ sin ของเราเราไม่ได้มีสูตรของ cos ลบ sin หรือ sin ลบ cos ถูกต้องปะเออไม่มีนะคะไม่มีนั้นเราต้องทำการเปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนให้มันทำไมเอ่ยเปลี่ยนให้ไปอยู่ในรูปของ co-function นะคะ co-function อ่ะทีนี้เราจะทำยังไงอ่ะใช่ปะทำยังไงให้มันได้นะคะอ่ะอันดับแรกทำอย่างไรเอ่ยเราก็เปลี่ยนจาก sin นะคะเปลี่ยนจาก sin ตัวนี้ให้กลายเป็นฟังก์ชัน cos แล้วหามุมที่มัน ที่บวกกันแล้วต้องกลายเป็นเก้าสิบองศาถูกต้องไหมบวกกันต้องกลายเป็นเก้าสิบองศานะคะทีนี้ เอ่อ คราวนี้ทำยังไงเอ่ยเขาก็เลยใช้วิธีการเอาพายส่วนสองลบออกด้วยห้าพายส่วนสิบสองเพราะว่าพายส่วนสองของเรามันคือเท่าไหร่มันคือเก้าสิบองศาถูกต้องไหมลบออกด้วยมุมที่เหลือมุมที่มันได้มาจากมุมของไซน์มันก็จะกลายเป็นมุมของคอสที่เราได้มาจากการลบถูกต้องปะเออทีนี้เราก็แทนไปมันก็จะได้เป็นคอสของพายส่วนสองลบกับห้าพายส่วนสิบสองนะคะอ่ะทีนี้ ลบกันในวงเล็บเสร็จปุ๊บนะคะคอรนอมันขึ้นไปนะคะเอาสิบสองคูณขึ้นไปเอาสองคูณขึ้นไปแล้วส่วนก็คูณกันเอ้ยไม่ต้องก็ได้นี่ใช่ป่ะคอรนอเป็นสิบสองได้เลยอ่ะขอโทษขอโทษโทษ คอรนอเป็นสิบสองได้เลยอันนี้ก็คูณหกทั้งเศษและส่วนนะคะอ่ะกลายเป็นหกพายลบกับห้าพายส่วนสิบสองออกมาเป็นพายส่วนสิบสองนะคะในฟังก์ชันของ cos เนาะอ่ะโอเคทีนี้นะคะทีนี้ทำยังไงต่อนะคะคราวนี้มันก็เข้าสู่ฟังก์ชันของ cos ลบ cos แล้วใช่ไหมฟังก์ชัน cos ลบฟังก์ชัน cos อ่ะฟังก์ชัน cos ลบฟังก์ชัน cos สูตรของมันได้เป็นอะไรนะคะอ่ะฉันขออนุญาตเขียนเสริมมาข้างๆนะคะสูตรของมันจะกลายเป็นลบสองนะคะลบสองของ sin อ่า a บวก b ทั้งหมดส่วนสอง นะคะ คูณอยู่กับ ไซน์ อ่า ไซน์ของ a ลบ b ทั้งหมดส่วนสอง นะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้พอเราได้สูตรใช่ไหม เราก็แทนลงมานะคะ ได้เป็นตัวนี้ อ่ะ กลายเป็นอะไร เอ่อ ไซน์ของ a ลบ a บวก b a ของเรามันคืออะไร a ของเรามันก็คือห้าพายส่วนสิบสอง อันนี้เป็น a b ของเราคือพายส่วนสิบสองนะคะ ทีนี้เขารวบรัดตัดตอนมาเลยเนาะ จากตัวอย่างเนี่ยเขาทำการรวบรัดมาแล้วนะคะ เขาก็เลยรวบออกมาได้เป็นพายส่วนสี่นะคะ อ่ะ พายส่วนสี่ต่อมานะคะ กลายเป็นถ้าเอาไปลบกันกลายเป็นพายส่วนหกนะคะ อ่ะ บางทีบางคนบอกว่างง อ่ะ ขออนุญาตคิดให้ดูละกันเนาะ อ่ะ เอ่อ ห้าพายส่วนสิบสอง แล้วก็บวกด้วยพายส่วนสิบสอง ทั้งหมดเลยส่วนด้วยสอง อันนี้คือมุมบวกเนาะ ได้มาเป็นเท่าไหร่ ได้มาเป็นหกพายส่วนสิบสองหารสองอีกทีหนึ่ง อันนี้มันตัดกันได้ใช่ไหมคะ ตัดได้ตัดได้เหลือสองนะคะ อ่ะ ทีนี้ทำการทำอะไรเอ่ย กลับเศษกลับส่วนขึ้นไป มันก็จะได้เป็นพายส่วนสี่นั่นเอง ทันไหม เป็นพายส่วนสี่นะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้จากนั้นก็วิธีการเดียวกันนำไปลบกัน คำตอบจะออกมาเป็นพายส่วนหกเหมือนกันของฟังก์ชันตัวหลังของไซน์ใช่ไหมคะ ทีนี้พอเราได้สิ่งนี้เสร็จปุ๊บ พายส่วนสี่เรารู้ใช่ไหม มันคือสี่สิบห้าองศา ส่วนพายส่วนหกคือสามสิบองศา อ่ะ ทีนี้เราก็แทนมาเลยค่ะ ลบสองอยู่เหมือนเดิมนะคะ ต่อมาไซน์พายส่วนสี่ก็คือเป็นรูทสองส่วนสองนะคะ ไซน์พายส่วนหกก็คือเป็นหนึ่งส่วนสองหรือไซน์สามสิบองศานั่นเองใช่ไหมอ่ะ คิดเลขคำนวณออกมา อันนี้ตัดได้ นี้ตัดได้ใช่ไหม ออกมาเป็นลบรูทสองส่วนสองนะคะ คำตอบตัวส่วนไม่ได้ติด square root ดังนั้นไม่จำเป็นต้องแก้หรือคอหรือว่า conjugate มันเข้าไปนะคะ อ่ะ แบบนี้ สองตัวอย่างนี้มีใครมีคำถามมีไหมคะ มีไหม มีไหมเอ่ย ไม่มีเลย อ่าแป๊บนึงนะคาบนี้มันต้องหมดเท่าไหร่เก้า อ๋อเก้าโมงห้าสิบใช่ไหมอ่ะโอเค อ่ะ โอเคนะคะ ไม่มีหรอสักคำถามหนึ่งมีเปล่า โอ้ย อ่ะ โอเคนะคะ จากนั้นมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งเขาบอกว่า cos ยี่สิบ องศานะคะ ลบด้วย sin ห้าสิบ องศา แล้วบวกกับอะไรคะ บวกกับ cos หนึ่งร้อย องศา อ่ะ โอเค ทีนี้เราต้องทำการจับคู่ก่อน ค่อยๆจับทีละคู่นะคะ เริ่มจากคู่แรกของเรานะคะ คู่แรกของเราเป็นคู่นี้ อ่า คู่หน้าสุดนะคะ จับคู่แรก ทีนี้จับคู่เสร็จปุ๊บทำยังไงต่อ สังเกตมันเป็นฟังก์ชัน cos ลบฟังก์ชัน sin ใช่ปะดังนั้นก็ไม่สามารถเอามันมาเข้าสูตรได้ถูกต้องไหมเพราะเราไม่ได้มีสูตรของการบวกลบฟังก์ชันที่มันต่างกันเราต้องทำการเปลี่ยนฟังก์ชันให้มันเป็นฟังก์ชันเดียวกันนะคะอ่ะทีนี้เขาบอกว่าเขาเล็งเห็นนะคะเล็งเห็นว่าขอเปลี่ยนฟังก์ชัน cos ข้างหน้าแล้วกันให้มันกลายเป็น sin อ่ะได้เหมือนกันนะคะเปลี่ยนไปตรงนี้เอ่อด้วยเหตุผลของการ co-function ตัวนี้มันจะ co-function กับฟังก์ชันของ sin เจ็ดสิบ องศาจำได้ไหม co-function นะคะ co-function อะไรฟังก์ชัน co กันบ้างก็มีฟังก์ชันของ cos กับ sin co กัน cot กับ tan co กัน sec กับ cosec co กันนะคะอ่ะแบบนี้นะคะ ทีนี้พอเราได้ปุ๊บเราก็แทนมาใช่ไหม อ่ะ อ่ะ อ่ะโอเคทีนี้นะคะเราก็จะทำการแทนเปลี่ยนจากตัวนี้นะคะให้กลายเป็นไซน์ของเจ็ดสิบองศานะคะอ่ะเหมือนเดิมพอเราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเราก็ทำการจับคู่แรกก่อนจับคู่นี้อ่ะไซน์ลบไซน์ใช่ไหมอ่ะไซน์ลบไซน์เข้าสู่สี่ไซน์ลบไซน์ได้ว่าอย่างไรนะคะไซน์ลบไซน์สูตรของเราจะกลายเป็นอะไรคะ กลายเป็นฟังก์ชัน cos ขึ้นมาก่อนนะคะอ่ะขออนุญาตขีดขึ้นมา เอ่อตรงนี้ ตรงนี้นะตรงนี้นะคะอ่ะมันได้มาเป็นอะไรเอ่ยได้มาเป็นสองนะคะสองของ cos a บวก b ส่วนสอง นะคะแล้วคูณอยู่กับ sin ของ a ลบ b ส่วนสอง อ่าได้ตัวนี้นะคะอ่ะทีนี้เลยก็แทนลงมานะคะ cos ของ a บวก b ส่วนสอง a บวก b อ่าโอเคกลายเป็นอะไรเจ็ดสิบบวกกับห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบหารสองเป็นหกสิบนะคะเป็นหกสิบนั้นก็จะได้เป็นตัวนี้นะคะเป็นตัวนี้อ่ะต่อมานะคะ ต่อมาเอ่อ a ลบ b เจ็ดสิบลบกับห้าสิบเหลือยี่สิบหารสองเป็น sin สิบนะคะอ่ะ sin สิบอ่ะทีนี้ก็ติดค้างไว้แบบนี้นะคะทีนี้ทำยังไงต่อนักเรียน อ่าทำอย่างไรต่อจากนั้นจากนั้นนะคะจากนั้นเอ่อทำไม cos หกสิบมันถึงหายไปอ่าทำไม cos สิบมันถึงหายไปเขาทำการแทนนะคะแทนที่จะขออนุญาตนะอ่าขีดตรงนี้นะคะเออเขาทำการแทนค่า cos หกสิบเข้าไปใช่ปะเออตรงนี้นะมันอุ้ย มันก็จะกลายเป็นสองใช่ไหมคูณอยู่กับ cos หกสิบ cos หกสิบมีค่าเป็น หนึ่งส่วนสองนะคะแล้วก็คูณอยู่กับ sin สิบ ใช่ไหมอ่าแล้วก็ไปบวกอยู่กับ cos หนึ่งร้อยนะคะอ่า cos หนึ่งร้อย อ่ะทีนี้ก็ทำการตัดกันได้ใช่ไหมตัดสองกับสองได้ใช่ไหมคะสองตัดสองได้นั้นก็จะเหลือหนึ่งคูณอยู่กับไซน์สิบมันก็เลยยุบไปเหลือเป็นบรรทัดนี้นั่นเอง โอเคไหมยุบเหลือเป็นบรรทัดนี้นะคะกลายเป็นไซน์สิบบวกกับ cos อะไรคะ cos หนึ่งร้อยนะคะอ่ะทีนี้ทีนี้ทำยังไงนะคะทีนี้เราทำการเปลี่ยนนักเรียนเปลี่ยนเปลี่ยนนะเอ่อ เปลี่ยนให้มันเป็นฟังก์ชันของอะไร ฟังก์ชันของ ของไซน์อ่ะโอเคเขาบอกเขาขอเปลี่ยนตัวหลังเปลี่ยนตัว cos ตัวนี้นะคะเปลี่ยนตัว cos หนึ่งร้อยให้กลายเป็นฟังก์ชันของไซน์โดยใช้กฎของการ co-function อ่ะแน่นอนแหละหนึ่งมันไป co-function กับฟังก์ชันของไซน์แน่นอนแต่มุมต้องทำยังไงในเมื่อการ co-function มุมของเราบอกว่าอะไรมันจะต้องกลายเป็นอะไรคะบวกกันแล้วกลายเป็น เก้าสิบองศาใช่ป่ะบวกกันแล้วกลายเป็นเก้าสิบองศาทีนี้ เอ่อ cos cos เนี่ยมันปาไปร้อยองศาแล้วใช่ป่ะแปลว่ามันเกินมันเกินนะเราต้องทำการทำอะไรเอ่ยทำการลบออกด้วยสิบองศาตรงนี้นั้นจะกลายเป็นลบไซน์สิบองศาทันทีเห็นไหมคะอ่ะโอเคทีนี้พอไซน์สิบองศาลบไซน์สิบองศาข้อนี้มันก็เลยหักล้างกันข้อนี้ก็เลยตอบเท่าไหร่ตอบศูนย์ เห็นไหม เห็นไหม เป็นไงหามา โอ้โหตั้งนานตอบศูนย์นะคะอ่ะโอเคมีใครมีคำถามไหมคะจากตัวอย่างโอเขียนแบบยึกยือยึกยือมากเลย มีไหมมีคำถามไหม สมประสงค์มีคำถามไหมสมประสงค์
ไม่ครับเชอร์
อ่ะโอเคค่ะ อ่ะโอเคถ้างั้นเราไปดูแบบฝึกหัดของเรากันนะคะ อ่ะ ข้อที่ สอง อ่ะ แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่หนึ่ง อ่ะให้เราแปลงจากผลบวกผลลบตรงนี้นะคะให้กลายเป็นผลคูณข้อนี้ฟังก์ชันมันเป็นฟังก์ชันของ cos นะคะ cos บวกกับ cos นะคะ cos บวกกับ cos จะได้เป็นอะไรนะคะสูตรของมันจะได้เป็นอ่ะขออนุญาตนะคะเชิญขอเขียนให้ดูมันจะกลายเป็นเท่ากับ เท่ากับสองนะคะสอง cos ของ a บวก b เอาลืมบวก a บวก b ส่วนสอง แล้วก็คูณอยู่กับ cos ของ a ลบ b ส่วนสอง นะคะอ่ะโอเคทีนี้ก็ทำการแทนไปเลย a ของเราคือสิบห้า b ของเราคือเจ็ดสิบห้านะคะอ่ะแทนลงมานะคะกลายเป็นสองคูณอยู่กับ cos ของ a สิบห้าบวกกับเจ็ดสิบห้าส่วนด้วยสองใส่องศาให้ด้วยนะอ่ะแบบนี้นะคะต่อมากลายเป็น cos ของ สิบห้าลบกับเจ็ดสิบห้านะคะอ่ะส่วนสอง เท่ากับสอง cos เอ่อบวกกันกลายเป็นเก้าสิบหารสองเป็น สี่สิบห้าใช่ไหมอ่ะสี่สิบห้าองศานะคะต่อมาคูณอยู่กับ cos ของอันนี้ลบกันกลายเป็นลบหกสิบเนาะนั้นกลายเป็นลบสามสิบองศา นะคะอ่ะทีนี้ไอ้ลบสามสิบองศาเนี่ยนะคะมันก็ได้ออกมาเป็นอะไรเพราะมันเป็นฟังก์ชัน cos ใช่ปะมันจะกลายเป็นสามสิบองศาพอดีกลายเป็นไซน์เอ้ยสอง cos สี่สิบห้านะคะเปลี่ยนตัวนี้กลายเป็น cos สามสิบธรรมดา นะคะ อ่ะโอเคทีนี้ก็แทนค่ามาเลยนะคะกลายเป็นสอง cos สี่สิบห้าเป็น root สองส่วนสองนะคะต่อมา cos สามสิบเป็น root สามส่วนสองนะคะอ่ะ root สามส่วนสอง คุ้นๆเนาะเหมือนข้อนี้เหมือน อ๋อเราเจอมาคล้ายๆกันนะคะอ่ะโอเคดังนั้นเราก็แทนไปเลยค่ะ อ๋อโอเคอ่ะคำนวณออกมานะคะได้เป็นอะไรอ่ะตัดได้เนาะอันนี้ตัดได้นี้ตัดได้นั้นข้อนี้ตอบเป็น รูทหกส่วนสอง เห็นไหมคะ อ่ะข้อที่หนึ่ง อ่ะโอเค ต่อมานะคะข้อที่สองของเรานะคะข้อที่สองของเรา ผ่านนะข้อหนึ่งผ่านนะ อ่ะ ต่อมานะคะข้อที่สอง ข้อที่สองโจทย์ให้มาเป็น ไซน์ของพายส่วนสิบสองลบกับคอสของพายส่วนสิบสองนะคะอ่ะโอเคทีนี้ทำอย่างไรดีนักเรียน นะคะทำยังไงดีเหมือนเดิมนะคะเอ่อเราจะมีแค่ไซน์ไซน์คอสคอสเนาะแล้วเราจะทำการเปลี่ยนอ่ะที่เชอขอเปลี่ยนตัวไหนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวหน้าตัวหลังได้เหมือนกันนะคะอ่ะขออนุญาตเปลี่ยนเปลี่ยนตัวหน้าละกันเนาะโอ้ยเปลี่ยนตัวหน้ามันก็จะเหมือนคอสเนาะขอเปลี่ยนตัวหลังละกันให้มันเป็นไซน์ไซน์ละกันเนาะอ่ะขอเปลี่ยนตัวหลังโดยการใช้กฎของ co-function นะคะขออนุญาตชี้แจงตรงนี้ อ่ะเปลี่ยนให้มันเป็น co-function แน่นอนแหละมันเป็นฟังก์ชันกับฟังก์ชันของอะไรฟังก์ชันของไซน์นะคะไซน์ของอะไรทำยังไงเอ่ยเราก็เอาเก้าสิบองศาไปลบกับฟังก์ชันของ cos แล้วเหลือเป็นฟังก์ชันของไซน์ใช่ไหมซึ่งเก้าสิบองศาของเรามันคืออะไรคือพายส่วน พายส่วนพายส่วนสองใช่ไหมลบด้วยพายส่วนสิบสอง อ่ะทีนี้คอรนอนะคะคอรนอของเราจับตัวนี้นะคะ คูณด้วยหกคูณด้วยหกทั้งเศษและส่วนนะคะเมื่อจะได้ตัวใหม่ออกมากลายเป็นไซน์ของหกพายส่วนสิบสองลบกับพายส่วนสิบสอง นะคะอ่ะดังนั้นเราก็จะได้ว่ามันคือไซน์ของเท่าไหร่ ไซน์ของพายส่วนสิบสองนั่นเอง เอ้ยไม่ใช่สิ ห้าพายเออพูดผิดอ่ะห้าพาย ห้าพายส่วนสิบสองนะคะตัวนี้เปลี่ยนมันอ่ะทีนี้พอเราเปลี่ยนมันเสร็จปุ๊บใช่ไหม อ่ะขออนุญาต นะคะอ่ะเปลี่ยนด้วยกฎของ co-function อ่ะทีนี้ก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะคะเอ่อ จากตรงนี้นะคะจะได้เป็น อ่ะ ได้เป็น ไซน์ของพายส่วนสิบสองนะคะลบด้วยไซน์ของ ห้าพายส่วนสิบสอง นะคะอ่ะโอเคทีนี้เราก็เข้าสูตรแล้วกลายเป็นไซน์ลบไซน์สูตรไซน์ลบไซน์จะได้เป็นนะคะอ่ะได้เป็น สอง อ่าสอง cos a บวก b ส่วนสอง นะคะคูณอยู่กับไซน์ ไซน์ของ a ลบ b ส่วนสอง นะคะอ่ะโอเคทีนี้ก็แทนมุมลงไปนะคะอ่ะ a บวก b ส่วนสองได้เท่าไหร่นะคะ เชื่อขออนุญาตนะขออนุญาตมาโน้ตไว้ข้างๆตรงนี้นะคะอ่ะ หา a บวก b ส่วนสองมาก่อนนะคะ a บวก b ส่วนสองได้ออกมาเป็นเท่ากับ a ของเราคือพายส่วนสิบสองใช่ไหมพายส่วนสิบสองบวกกับห้าพายส่วนสิบสองทั้งหมดส่วนสอง เอ่ออันนี้รวมกันกลายเป็นหกพายส่วนสิบสองส่วนสองนะคะตัดกันได้ตัดกันได้เหลือสองนะนะข้อนี้ตอบเท่าไหร่ตอบพายส่วนสี่ กับเศษกับส่วนนะตอบพายส่วนสี่นะคะต่อมาอีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งเป็นมุมของ a ลบ b ส่วนสองนะคะอ่ะพายส่วนสิบสองลบกับ ห้าพายส่วนสิบสองทั้งหมดส่วนสอง อ่ะโอเคดังนั้นทำไงเอ่ย ลบกันก่อนข้างบนกลายเป็นลบกับสี่พายส่วนสิบสองส่วนสองตัดได้ใช่ไหมอันนี้ตัดสี่ได้นี้ตัดได้เหลือสามนะคะอ่ะดังนั้น คำตอบกับเศษกับส่วนขึ้นไปคราวนี้มันติดลบนะเออมันติดลบกลายเป็นลบด้วยพายส่วนหก นะคะอ่ะลบพายส่วนหกอ่ะทีนี้เราก็จะทำการแทนนะคะแทนออกมา เออ เดี๋ยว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 อยู่ไหนนะ แทนลงมาใหม่นะคะ ก็จะกลายเป็นสอง cos ของ a บวก b เราหามาแล้วใช่ปะมันคือพายส่วนสี่ ใช่ไหมต่อมานะคะ sin a ลบ b ได้เป็นลบของพายส่วน พายส่วนหกนะคะอ่ะทีนี้ไอ้ลบพายส่วนหกเนี่ยมันไปตกอยู่ใน quadrant ที่สี่ใช่ไหม quadrant ที่สี่ดังนั้นค่า sin หรือ sin ส่วนหกเนี่ยมันก็ยังต้องเป็นเออ มันต้องติดลบใช่ป่ะค่า sin มันต้องติดลบอ่ะดังนั้นเราก็จะได้ว่าอะไรคะแทนค่าลงมาเลยกลายเป็นสองเอ่อ cos พายส่วนสี่ก็คือเป็น root สองส่วนสองนะคะส่วน sin ของพายส่วนหกก็คือ sin sin สามสิบองศาใช่ไหมเอ้ยส่วนหกนะหก อ่าโอเคถูกแล้ว sin สามสิบองศามีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองแต่มันติดลบกลายเป็นลบหนึ่งส่วนสอง นะคะเพราะว่ามันตกใน quadrant ที่สี่ใช่ไหมค่า y เป็นบวกเอ้ยเป็น y เป็นลบอ่ะนั่นก็แทนค่าแล้วก็ตัดได้ไหมตัดได้สองกับสองตัดได้นะคะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ คำตอบออกมาเป็น อ่าลบรูทสองส่วนสอง นี่คือคำตอบนะคะ อ่ะ เคลียร์ไหม เออโยงกันไปโยงกันมาเนาะ งานนี้นะคะ ดูเวลาสิพอไหมอ่ะเหลือเวลาประมาณห้านาทีนะคะอ่ะโอเคทีนี้มาดูกันต่อนะคะดูกันต่อในอีกข้อหนึ่งข้อที่สามนะคะข้อที่สามของเรา ข้อที่สามเขาให้มาเป็นอะไรเอ่ย cos ยี่สิบบวก cos หนึ่งร้อยลบกับ sin เหมือนเดิมนะคะให้มาสามตัวนี้ค่อยๆจับคู่ก่อนเริ่มจากคู่แรกนะคะคู่แรกขอเป็นคู่ของ sin ยี่สิบบวกกับ cos หนึ่งร้อยก่อนทีนี้สังเกตดูฟังก์ชันมันเหมือนกันแล้วเนาะเป็น cos บวก cos นั้นเราก็ไม่ต้องไปทำการโคฟังก์ชันมันใหม่นะคะเราก็แทนตัวนี้ลงไปเลยนะคะอ่ะนั้นแทนลงไปนะคะแทนก้อนของ เอ่อ แทนก้อนของไอตัว cos ยี่สิบบวกกับ cos หนึ่งร้อยนะคะก้อนก้อนนี้มันจะได้ออกมาเป็นอะไรได้ออกมาเป็นสอง cos อ่ะเจ้าขอเขียนสีเขียวมองเห็นไหมอ่ะสอง cos a บวก b หารสองนะคะกลายเป็นอ่ะยี่สิบบวกกับหนึ่งร้อยเอ้ยบวกกับอ่ะหนึ่งร้อย หารด้วยสอง นะคะแล้วก็คูณอยู่กับ cos a ลบ b ยี่สิบลบกับแปดสิบส่วนสอง อ่ะส่วนสอง ลืมใส่องศาเอาใส่องศาให้มันด้วย นะคะอ่ะแล้วทั้งหมดยังทำมาอยู่ ทั้งหมดยังคงลบอยู่กับ ไซน์ร้อยสามสิบองศานะคะอ่ะทีนี้ก็ทำไมคะ แทนมาสิใช่ไหมแทนมากลายเป็นสองคูณอยู่กับ cos เท่าไหร่ เอ่อร้อยยี่สิบหารสองเหลือหกสิบนะคะหกสิบองศาต่อมาอันนี้กลายเป็นอะไร cos ลบ ลบหกสิบใช่ไหมลบหกสิบหารสองเอ้ย teacher เขียนตัวเลขผิดหรือเปล่าใช่ไหมเออ ขออนุญาต ลบน้อยๆตรงนี้ต้องเป็นเลขหนึ่งร้อยสิใช่ไหมเออ อ่ะอ่ะ นี้เป็นหนึ่งร้อยนะคะนั้นกลายเป็นลบแปดสิบลบแปดสิบหารสองมาเป็นลบสี่สิบนะคะอ่ะก็จะกลายเป็น cos ของ ลบสี่สิบองศานะคะทั้งหมดยังคงลบอยู่ด้วยไซน์ของหนึ่งร้อยสามสิบองศานะคะอ่ะทีนี้เหมือนเดิมเนาะตามกฎนะคะตามกฎคือตัวเนี้ยมันไปตกคอลัมน์ที่สี่ค่า cos จะกลายเป็นบวกนะคะกลายเป็นบวกก็จะกลายเป็น cos หกสิบองศานะคะคูณอยู่กับ cos จากลบสี่สิบกลายเป็นสี่สิบธรรมดานะคะแล้วก็ลบด้วย ไซน์ของหนึ่งร้อยสามสิบองศา นะคะอ่ะทีนี้แทนอะไรแทนได้ cos หกสิบแทนได้เนาะอ่ะแทนได้กลายเป็นสอง cos หกสิบมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสอง คูณอยู่กับ cos สี่สิบองศานะคะแล้วก็ลบด้วย ไซน์หนึ่งร้อยสามสิบนะคะอ่ะทีนี้ตัดได้นะคะตรงนี้ตัดตรงนี้ตัดได้ เนาะตัดได้อ่ะโอเคทีนี้ก็เราก็จะเหลือเป็นอะไร เราก็จะเหลืออยู่สองตัวนะคะมาถึงตรงนี้แล้วนะเราจะเหลือเป็น cos สี่สิบองศาลบกับ ไซน์ของหนึ่งร้อยสามสิบองศาทีนี้ฟังก์ชันมันไม่เหมือนกันต้องเปลี่ยนให้มันเหมือนกันก่อนใช่ไหมอ่ะเปลี่ยนขอเปลี่ยนฟังก์ชันไซน์ตัวนี้นะคะให้กลายเป็นฟังก์ชัน cos นะคะก็จะกลายเป็น กลายเป็น cos สี่สิบองศานะคะลบด้วยเปลี่ยนเป็น cos นะคะ cos ตัวนี้นะคะ ตัวนี้กลายเป็นอะไรเอ่อ cos โอฟังก์ชันใช่ปะมันร้อยสามสิบแปลว่ามันต้องลบออกลบออกด้วยเท่าไหร่ให้มันกลายเป็นเก้าสิบลบออกด้วยสี่สิบใช่ไหมก็กลายเป็นฟังก์ชันของลบเท่าไหร่ลบสี่สิบองศานะคะอ่ะลบสี่สิบองศา ทันไหมทันไหม ลบสี่สิบองศานะคะอ่ะทีนี้แล้วยังไงต่อเอ่อเหมือนเดิมเหตุผลถ้ามันเป็นลบตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นถ้า cos มันติดลบใช่ป่ะมุมมันติดลบมันจะกลายเป็นบวกเพราะมันตกในคอลัมน์ที่สี่ค่า cos มันเป็นบวกนะคะนั้นเราก็จะได้ว่า cos สี่สิบองศาของเราเนี่ยลบกับ cos สี่สิบองศา นะสรุปข้อนี้ตอบเท่าไหร่ตอบศูนย์ นะคะตอบศูนย์ อืม โอเคไหม อ่ะโอเค มีใครมีคำถามไหมคะ ข้อนี้ มีไหมอ่ะน่าจะได้ประมาณนี้นะคะ โอเค ไม่มีเลยเหรอ อ่ะเข้าใจไหมแพรวาเข้าใจไหมแพรวา
เข้าใจค่ะเชอร์
เอออ่ะโอเคค่ะ มีใครอีกสรันพรตื่นหรือยัง ไม่ตื่น อ่ะโอเคนะคะ ก็วันนี้ก็จะจบตรงที่ตรงนี้